สวัสดีครับ พี่น้องประชาชน ที่ เคารพทุกท่านครับพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนายแพทย์ อารักษ์วงศ์วรชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์การแพทย์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กับเรื่องราวดีๆ สาระสุขภาพที่โรงพยาบาล จะพยายามเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงบริการได้ วันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะ มาบอกกล่าวเล่าขานกับพี่น้องว่า โรงพยาบาล ของเราเนี่ยนะครับ ได้มีทีมจักษุแพทย์ ที่มีความรู้ความสามารถ และมีความเชี่ยวชาญหลายด้าน มีเครื่องมือที่ทันสมัย มีห้องตรวจที่มีเครื่องมือเทคโนโลยีขั้นสูงจำนวนมากในการตรวจเพื่อวินิจฉัยโรคอย่างเฉพาะเจาะจงประกอบกับโรงพยาบาลเองก็มีความต้องการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึงบริการสุขภาพทางด้านผู้ป่วยที่มีปัญหาโรคตามากยิ่งขึ้นโรงพยาบาลจึงได้จัดทำโครงการพิเศษในการผ่าตัดต้อกระจกในปี 2567 อาจต่อเนื่องกันไปรวมถึงโรคตาหรือความผิดปกติทางด้านสายตาอื่นๆแต่อย่างน้อยที่สุดนะครับในผู้ป่วยโครงการหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือบัตรทองนั่นเองเราตั้งเป้าหมายว่าในปี 2567 เราจะผ่าตัดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องกันไปไม่น้อยกว่า 999 ดวงตาทางโรงพยาบาลได้เปิดให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนผ่านมาทางเพจของศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับมีพี่น้องประชาชนลงทะเบียนมาเกือบๆประมาณ100 รายนะครับแล้วเราก็พยายามที่จะดำเนินการในการติดตามผู้ป่วย เข้ามาพบเป็นระยะระยะ แต่ว่าหลังจากพี่น้องทราบข่าวก็มีทยอยลงทะเบียนเข้ามาต่อเนื่องทำให้โรงพยาบาลจะต้องปรับแผนในการที่จะให้ผู้ป่วยที่ลงทะเบียนได้รับการตรวจและพบแพทย์โดยเร็วเราจึงจัดกิจกรรมในวันที่ 5 เมษายน 2567 นี้อย่างน้อยก่อนสงกรานต์นะครับ จะเรียนเชิญประชาชนที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยครับได้มาพบกับแพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญด้านโรคตาพี่น้องประชาชนที่เคารพครับ โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เป็นโรงพยาบาลของรัฐในสังกัดโรงเรียนแพทย์มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคตาเนี่ยเฉพาะเจาะจงอนุสาขาหลายด้านด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นโรคต้อกระจกนะครับทางด้านกระจกตา ทางด้านโรคต้อหิน ทางด้านจอประสาทตา หรือแม้แต่โรคที่เกี่ยวข้องกับการตกแต่งใบหน้า เกี่ยวกับดวงตานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วโรงพยาบาลหวังว่าทรัพยากรบุคคล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เครื่องไม้เครื่องมือทางการแพทย์เหล่านี้ จะได้มาช่วยในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนได้รับบริการที่ดีขึ้น เราพยายามที่จะลดขั้นตอนของการรักษาพยาบาลให้สั้นลง ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ารับบริการทั้งในเวลาและนอกเวลา วันที่ 5 ครับ เมษายน 2567 นี้ ท่านที่ลงทะเบียนไว้แล้ว ก็คงจะได้เจอกันที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ สวัสดีครับ